สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงดวงโชคตามวันเกิดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่เราจะไปทราบว่าดวงวันเกิดของแต่ละคนนั้นเป็นเช่นไรนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ ไปที่วันจันทร์นะครับ มีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้โชคจากผู้หญิงและเด็กในบ้านนะครับ วันอังคารนะครับ มีโชค แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โชคจากที่พักอาศัยการเดินทางนะครับ วันพุธมีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โชคจากการทำบุญยานพาหนะ วันพฤหัสบดีนะครับ มีโชค แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็เพื่อนร่วมงาน วันศุกร์มีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้โชคจากที่พักอาศัย งานที่ทำและเลขมงคลนะครับ วันเสาร์นะครับ มีโชค หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โชคจากความฝันนะครับ คนรักแล้วก็รวมไปถึงผู้หญิงด้วยนะครับ วันอาทิตย์นะครับ มีโชค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็วันอาทิตย์ก็มีโชคที่ต้องบอกเลยเพราะว่าสูงที่สุดรองมาก็จะเป็นวันอังคารนะครับ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ